ไหนขุนมองหน้าพ่อหน่อย <laughs> พ่อหลับหน่อย
อ่า หลับแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์แมลงสยามเชียงใหม่นะครับ
เอาไป ขุนไปแล้วครับ
วันนี้ก็จะพาพี่ขุนกับน้องภูมาดูแมลง เขาบอกว่าที่นี่มีหลายชนิดมาก
อุ้ยดูนี่สิ เยอะไหม นี่ของจริงนะเขาสตาร์ฟไว้อะ
ขุนเข้าไปดูใกล้ๆได้นะลูก ชอบไหมอะไรอ่ะขุน
โอ้เยอะด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผึ้ง ผึ้งที่น้องขุนอยากเห็น ผีเสื้อหางติ่งนางละเวง
โซนนี้จะเป็นโซนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแมลงต่างๆ
แมลงวันบ้านครับ ผีเสื้อครับ อันไหนอันนี้ผึ้งครับ
ไหนหนอนอยู่ไหนลูก แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรครับ
ดูด้วงดิ ด้วงเยอะเลย
โซนนี้จะเป็นโซนที่มีสัตว์สตาฟไว้เยอะมาก
จับเบาๆลูกเขาโชว์ไว้เนี่ยเห็นไหม นี่ผีเสื้อตัวจริงนะแต่ แต่เขาทำไมไว้นะ มันตายแล้วใช่ไหม เขาก็เอามาเก็บไว้ให้เราดูนะ อันนี้เนี่ย อันนี้แมลงไม้เนี่ยเห็นไหม มันพรางตัวมานะไหน ด้วง
อันนี้เริ่มมาดูของจริงกันแล้วนะ
จับได้นะคะ
นี่เหรอ
ลองจับไหมครับ เอาตัวไหนดีครับ
เอาตัวใหญ่ไหม
เอาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่นะครับ
น้องขุนอย่าทำร้ายเขานะ อาหันไปหาพ่อดิ
ดึบดึบดึบ
หนอน นี่กำลังเป็นหนอนนะครับ
อันนี้ออกจากดักแด้แล้วนะคะ
เฮ้ยนี่ไงเขาเป็นดักแด้แล้วเขาก็กลาย
โอ้
ใช่อันนี้ออกจากดักแด้แล้วค่ะ
เป็นผีเสื้อแล้ว
ยังไม่สามารถบินได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ปีกกำลังเปียกอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อเพิ่งออกเลย
รอ ใช่ค่ะ
ต้องรอนานแค่ไหนคะเขาถึง
รอสองชั่วโมงค่ะ
รอ
ให้ปีกแห้งนะคะ แล้วก็จะเอาไปปล่อยในโดม
รอสองชั่วโมง
อ๋อ
เนี่ยเขากินใบไม้ หนอนตัวนี้แม่ชอบมากเลยนะ
อันนี้ พร้อมบินแล้วค่ะ จะเป็นผีเสื้อแบบพร้อมบิน
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
จะจับดูตัวไหน
จับได้เลยค่ะแต่ถ้าจะพวกที่จับไม่ได้ก็จะเป็นพวกแบบนี้นะคะ
ตัวนี้
เป็นบุ้งค่ะ จะมีขนเยอะแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา
ไหนขุน ไหนขุนมองดิ
อ่ะอ่ะวางไว้
ดูน้องภูมอง
อันนี้เป็นหนอนกระท้อนนะฮะ
คุณด้วย
ขาจะเหนียวนิดนึงนะ
หนอนกระท้อน กระดึบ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  แมงมุมตัวยักษ์
อุ้ยขุนดูแมงมุมลูก
แมงมุมยักษ์บราซิล
อันนี้อะไร
มแมลงแมง
เนี่ย ไม่แมงสาบ
อ๋อแมงสาบ
อุ้ยขุนดูนี่ดิ ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไร
แมลงสาบดูเบียลูก
ได้แมลง ไม่ได้แมงสาบ
ใช่
แมงสาบ แมงสาบปูเพีย
อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดนะ โอ้ผีเสื้อ
คุณดูนี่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 ผีเสื้อเกาะอยู่ตรงนี้ไงครับ
น้องคุณดูสิ ไต่แม่ใหญ่เลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เหมือนแมงป่องเลย
กิ่งไม้ อุ้ยดูเขายกหางแมงป่องเอ้ยเขายกหางได้ด้วยดูนะ เฮ้ย
น้องภูดู
น้องภูจับ
ภูยังจับไม่ได้ลูก อ่าวางบนแขนน้องคุณนะ
นั่นไง
เห็นไหม
เขาไม่เป็นอันตราย
ชอบไหม ชอบเลยเหรอเนี่ย
ชอบทำหน้าแบบนี้ ดีใจสิ ทำหน้าดีใจหน่อย
นี่คนนี้ตื่นเต้นกว่า
พี่โอนเขาให้จับด้วยอุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดูอ่ะ คุณแบมือครับ อ่ะ คุณแบมือครับ
ด้วงนะ
มันเป็นยังไง ปัดเดี๋ยวครับ ลองเอานิ้วจับจับดูสิครับ
แต่แต่ดูสิ
นิ่มไหม
รู้สึกยังไง
นิ่มหรือแข็ง
เฮ้ยอย่าจิ้มแรง น้องขุนไปดูอีกัวน่าไหม
อ๋อ
นี่ด้วงนะคะ
น้องภู
น้องภูดูด้วง จับได้นิดนึง จับได้นิดเดียวใช่ไหม ด้วง จะเหมือนหนอนเลย
อยากเข้าเปล่า
ตักข้าว
กลัวเปล่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
เก่งมากเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย
นี่เอ่อ shake hand กันหน่อย จิ๊ดจิ๊ด ลูกหัว หลับเลยหลับไหมครับ หลับแล้ว อ่า แล้วก็ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าหน่อย ทั้งก็หัวใหม่อ่าขอบคุณครับ อ่า
โอเค
ไม่นะไม่นะ ให้เขากอดตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม
ให้เขาเกาะตัวได้นะ
ให้เขาเกาะพุงหน่อยได้ไหม
เกาะเกาะพุงน้องขุนจับเสื้อดูนะเขาจะเกาะพุง
นะเขาไปหาผมเลยเขาชอบแน่ๆเลยอ่ะอ้าว
น้องขุนจับ
ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าหน่อย มองหันไปหาป๊าป๊ายิ้มไปหาป๊าป๊าหน่อย
นั่นคือยิ้ม
โอเค
เก่งจังเลยลูก โอ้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 
เอาไหมขุนจับขาหน้าเขาดิเดี๋ยวเขาหล่นนี่ไงเขาจะไต่แล้วเห็น
อ่ะคุณกล้าจับไหม
ถ้าหนูไม่จับเขาอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรครับ
มังกรเขาค่ะตัวเบียร์ค่ะ
ให้น้องกดไหล่หน่อยนะคะ
ไหนคุณยืนเฉยๆนะ หันมาทางนี้ลูก
ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าด้วย
อันนั้นมี
อันนั้นคือหวานแล้วใช่ไหมลูกอ่าเอียงเอียงทางนี้โอเค
ไหนคุณมองหน้าพ่อหน่อย
นุ่มไหมครับ นุ่มน่ารักไหม น่ารักเอากลับบ้าน กลับบ้านก่อน
คุณรูปรูปอย่างนี้
เอามือลูบ
เอามือรูปอย่างนี้ลูก อืมเบาๆเขาหลับเลยเห็นป่ะ
หลับแล้ว
คุณรูปสิให้เขาหลับหน่อย
อ่า หลับแล้ว
หลับไหม เอากลับบ้านไหมลูก
ชอบใช่ไหมครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไหมลูก ชอบ ชอบมากไหม ชอบ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
อ่ะไปคุณไปบ๊ายบาย ขอบคุณพี่เขาก่อน ขอบคุณพี่เขาก่อน ขอบคุณครับพี่ก่อน
ขอบคุณครับ
โอเคไปได้ครับ น้องขุนแบมือ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ขุนกับน้องภูด้วยนะครับ
ระวังระวังอย่าจับปากนะ ไหนคุณมองหน้าพ่อหน่อย